เราเลิกกัน
ไปเลย
ทำไมไม่งอวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จักมึงเลย
ต้องง้อหน่อยดิต้องง้อผัวก่อน
ไอ้สัส
รัตนาต้องง้อผัวดิ
ส้นตีนเนี่ย
บอกว่าผัวว่าผัวจะเลิกบอกว่าอย่าไปที่รักต้องพูดแบบนี้
แต่งเรื่องกูไม่พูดเลย
ที่รักเราเลิกกัน
มึงไปเลย เท้ากูกูใส่ของกูมา
คุณซื้อมาจากไหน
แล้วมึงมาถามกูทำไมรองเท้าของกูอะ
ก็รองเท้าคนในตึกเขาหาย
ไม่จริงหรอก
เอาเมื่อกี้เจ้าของเขามาทวงเนี่ยไม่จริงได้ไง
แต่ง พระจ๋าถ้าแต่งเรื่องกันแบบนี้นะ ดลจิตใจให้ตำรวจมาเลยค่ะ
รัตนา
มากันจริงๆด้วย
รัตนา
มึงไม่ต้องมาเรียกกูเลย
รองเท้าเขาหาย
กูใส่ของกูมาเองกูไม่ได้ไปเอาที่บ้านใครเลยนะ
รองเท้าในตึกเขาหาย
เนี่ยแต่งเรื่องกันแบบนี้นะคน ก็จะมาฆ่า อีกส่วนหนึ่ง
รัตนา
มึงไม่ต้องมาเรียกกูนะ
เอาดิมาดิ
มึงตีกูสิ
ตีเนี่ย
ชีวิตจริงนะ
ชีวิตจริงเป็นขี้ขโมย
พี่โนดมาแล้วโอเค ศักนินมาแล้ว
อ้าวนี่ไงเจ้าของร้านอาหารมาแล้วมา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 
ไม่ต้องมาเลยกูไม่ได้ไปซื้ออะไรเขาแดกนะไอ้ปากไอ้ปากมากเนี่ยไอ้เหี้ย
มามา มามามา มา ของร้านอาหารมาแล้ว ไม่ต้องต้องของเขาไปนั่งเลย
ไม่ต้องมาเลยนะไม่ใช่ชีวิตจริงอ่ะ
มาทวงค่าอาหารใช่ไหม
นี่แหละคนจะมาแอบยิง
กี่บาทกี่บาทเดี๋ยวก่อน
ไอ้แม่เย็ด
เอามานี่มานี่
กูไม่เคยไป ชีวิตจริงไงนะบ้านขายของเต็มบ้านเลยค่ะ
อ่านั่งนั่งนั่ง เอา
มึงตีกูสิแต่ตีกูเนาะ
เอาเขานั่งของเขาว่ะ
แต่ชีวิตจริงกูจะบอกให้พี่โนดนะแอบยิง
เอานั่งเลยนั่งเอาเอาเอา พอเจอรัตนามันทุบมือแข็งไปแล้ว หาเจอรัตนาแข็งมาเลย เอามีของไม่มีไหม
นี่จะถ่ายรูปเหรอ
ไม่ได้ถ่ายเขามาทวงตังค์
ใครจะทวงกูเลยไอ้เคียไอ้ควาย
เอี้ย ว่าย้ำเลยนะย้ำมีการย้ำเลยนะ
เอฟ ซี สั่งให้อาจารย์หมอ
กูไม่เคยไปควักเงินใครเลยกูก็ไม่เคย
กัน
ไปบ้านใครเลยไอ้นี่ปากไม่
รัตนา สัญญานะห้ามด่าผม
ไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งค่ะ
แล้วผมให้คุณนะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้ไลฟ์สดก่อนแล้วผมให้นะ
จ้ะ
โอเค
ก็อย่าถามอะไรมากมายนะพี่โนดสั่งมา
ก็ถามได้นิดเดียวใช่ไหม
ให้คนที่บ้านอยู่กันหลายคนเลยตำรวจ
ถามได้นิดเดียวใช่ไหม
ก็ไม่ต้องเป็นเรื่องเป็นราวเราพูดอะไรอ่ะ
เมื่อคืนจะเล่าให้ฟังไลฟ์สดขายน้ำปลาร้ากูขายดีชิบหายเลย อ่ะ คุยกัน คุยกันดีๆวันนี้วันพระ
Morning ครับทุกคน
จ้ะ
ห้ามด่า แต่ผมต้องถือไอ้นี้กันไว้ก่อน
อ้าวหนูยังไม่ถืออะไรเลย
เพราะผมกลัวคุณทำร้ายร่างกายผมอะ
พูดอย่างนี้พระย่อมรู้นะพระสงฆ์ก็สั่งมา
รัตนาคุณไปดูคลิปทุกคลิปเลยนะ
ไม่ดูแล้วพี่ก็นั่งอย่างนี้แหละ พี่โน่เขาอยู่บ้านกันมากับเพื่อนตำรวจสี่คนน่ะ
คือไม่มีคลิปไหนที่คุณไม่ทำร้ายร่างกายผมอะ
อ้าวพูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
คุณทำร้ายทุกคลิปเลย
ชีวิตจริงไม่เคยเลยอย่างนี้
ชีวิตจริงคืออะไรอะ
ก็ไม่เป็นอย่างนี้ไง
เป็นยังไงอะ
เอาเหอะไม่พูดอะไรละพระย่อมรู้หมดเลย
รู้เรื่องอะไรอะ
พระสงฆ์ก็สั่งไว้
สั่งว่า
ไม่ต้องพูดเลยไม่รู้เหมือนกัน
ก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องไง
ก็สั่งในใจเขาบอกอยู่ในใจจิตใจแล้วนะ
อยู่ในใจยังไง
จิตใจพระสงฆ์
พระสงฆ์องค์ไหน
เอาเหอะมี
คุณอย่าโกหก
คุณก็พูดอย่าพูดอย่างนี้
คุณอย่าด่านะ
อย่ามาชี้หน้านะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหนึ่งนะ
ฉันเงียบเนี่ย
ร่างกาย คุณรู้ไหมผมระบมหมดแล้ว รัตนา รัตนา
อ่ะเขาไม่ให้พูดแล้วจะเรียกทำไมเล่า
ผมไม่ได้บอกไม่ให้คุณพูดคุณต้องคุยกับผม แต่คุณห้ามด่าผม
ไม่คุยแล้วค่ะเงียบเงียบไว้ดีที่สุดแล้ว
ทำไมไม่คุย ทำไมถึงเงียบ
อ้าว ก็ไม่พูดอะไรก็ดีแล้วเรียบร้อย
อ้าวถ้าเงียบมันจะรู้อะไรอ่ะ
มาแล้ว
ใครมา
เอาเถอะ
ใครมา หิวเหรอจิ๊บจิ๊บจิ๊บคืออะไร
นั่นปากเอง
นึกว่าหิว อ่าด่าใคร
อะไรไม่หูมิ่มปากเนี่ย
ก็ไม่ไม่ไม่ก็คือด่านะ
พูดจาอย่างนี้นะพระจะเอาโทษกูอย่างหนัก
เอาอย่างไง
จัดการให้ควรมาเลย
คุณด่า
เจ็บนี้อีกนาน
ควาย
เจ็บนี้ต้องทน เจ็บนี้ ยกยังยังไม่ยกเหรอ
นี่จะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวมาเทเองนะ
เหลืออีกหน่อยเดียวเองเนี่ย
มาเลยมาเลย
วันนี้น้องมนต์ไปถ่ายไม้แต่
เดี๋ยวพี่โนดมา
ยกยัง
นี่เทไปเป็นอึกเป็นอึกตลอดเวลา
เออ
เลยพระเลยถามเลย ถามพระเลย
พระคนนี้ไอ้ไอ้คนนี้บ้าไหม
ไม่เรานั่นแหละบ้า
เอาสักเลยเนี่ย
เรานั่นแหละไม่ค่อยดี
อะไร
นี่เขาดีอยู่
พูดได้อย่างนี้ได้ไงไปตายนะเนี่ย
ปัดให้ปัดหาให้
ไม่ต้องมานะ
เอาคุณจะอ้วกไง
อ้วกใส่หน้ามึงแหละ
ทำข้าวผัดกินกันนะ
จ้ะจ้ะ
ป้าอยากกินปะล่ะ
ก็พี่พูดดีทำดีก็จะได้ดี
อ่าป้าบอกเลยว่าน้ำปลาร้าเนี่ย
โอ้ยน้ำปลาร้าทำไม่ได้หรอก
อ่ะไม่ไม่พูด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 ขายเราขายของอ่ะ
เออน้ำปลาร้า
เอ่อตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย
พรีเมียมมากเลย
เอาพี่อะไรนะ
พรีเมียมพรีเมียม
พรีเมียม
ป้ารัตนาเนี่ย
ปลารัตนา
การันตี
การันตี
อ่าส่วนปลากระป๋อง
ส่วนปลากระป๋อง
ปลาตัวใหญ่จริงๆวันนี้ป้าก็เพิ่งกินไป
ปลาตัวใหญ่จริงๆไม่เคยกินเลยค่ะ <laughs>
หัวเราะเลย
เอาพี่ถอดนะจะได้คุยได้สะดวก
เออพูดแล้วก็หัวเราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ไม่ได้เลยหนูหายใจไม่ออกเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวป้าแป๊บเดียว
ถึงพูดอะไรไม่ออกเนี่ย
แป๊บเดียวป้าพูดเพราะป้าพูดเพราะอยู่
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกินน้ำ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว อะไรนะ
ไปไม่ทันเสร็จแล้ว
โกโก้
โกโก้
ถ้าใครไม่ชอบกาแฟ
ถ้าใครไม่ชอบกาแฟ
ป้ารัตนา
ป้ารัตนา
แนะนำ
แนะนำ
โกโก้
โกโก้
อร่อยจริง
อร่อยจริง
ถึงแม้ว่า
ถึงแม้ว่า
ป้าจะกินทุกวัน
ไม่ได้กินเลยทุกวัน <laughs> พี่อย่าสอนอย่างนี้สิ
จ้าขอโทษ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  ขอโทษขอโทษ
พี่คันหูมากถอดเถอะหนูจะเกาหูเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาให้เอาให้
ไม่ได้ต้องถอดก่อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
หายใจไม่ออกเลยเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียว
เจ๊ช่วยหนูด้วย
นิดเดียวนิดเดียวป้านิดเดียวนิดเดียว กาแฟนะ กาแฟ
กาแฟ
ด็อกเตอร์พี
ด็อกเตอร์พี
เรามีสองสี
เรามีสองสี
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่
กับเอสเพรสโซ่
กับเอสเปรสโซ่
เราทำมาจาก
เราทำมาจาก
กาแฟสด
กาแฟสด
หญ้าหวาน
หญ้าหวาน
แล้วก็ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
ซึ่งคนเป็นเบาหวาน
ซึ่งคนไปหวาน
ดื่มได้
ดื่มได้
ดื่มนอนเช้า
ตื่นนอนเช้า
ป้ารัตนา
อ่าพูดอย่างนี้ได้ไงล่ะ
พูดก่อนดิ
ป้ารัตนา
ตื่นนอนเช้า
ตื่นนอนเช้า
ป้ารัตนา
ป้ารัตนา
ดื่มหนึ่งซองเลย
ไม่เคยดื่มเลย
ก็กูจะขายได้ไงวะ
หมดมา
กิน
โอ้โหกูเจ็บมากเลยเจ๊
กิน
เดี๋ยว
ให้กิน
ชีวิตจริงจะเล่าให้เจ๊จุกเจษณาฟังหมดเลย
ให้กินไม่ได้ให้พูดหูพูดเก่งนังเลย อืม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 
โอ้ยเผ็ดมากปากเนี่ย
โอ้ย
จะอ้วก
โอ้โหโอ้โหจริงๆเนี่ยตับแค่แขนนะโอ้โหร้องจะเป็นจะตายว่าเวลาไปบีบแค่แตะแค่นี้ดู
นี่เป็นพยาบาลนะเจ๊รู้ตัวนะ อีนี่เป็นคนใช้ธรรมดาเนี่ย
ขี้ข้า
นี่แหละพี่โนจะมาแล้ว
คนเนี้ยขี้ข้า
รัตนาอายุเท่าไหร่
อ๋อหนูอะเหรอ
เออ
อายุเพิ่งยี่สิบเศษ
เฮ้ย
พี่หัวเราะยิ้มอย่างนี้ดีนะ
เห็นไหม อ่า
เฮ้ย
พระย่อมอวยพระพร
บอกเพิ่งอายุ
ชีวิตหนูนะพี่โนดเป็นเป็นพี่ชาย
รัตนาทำไม ทำไมรัตนาหน้าอ่อนจังเลยอ่ะอายุยี่สิบ
โอ้
เห็นไหมหน้าอ่อนด้วย
ยพี่ ไม่ใช่
หน้าเด็กมากรัตนา
ก็หนูไม่ได้พระจัดสรรนี่เป็นความจริงของหนู
ยีดอน ยีดอนเชื่อไหมว่ายายรัตนาอายุแค่ยี่สิบเศษๆอ่ะเชื่อไหม
เชื่อไหม
ยี่สิบเศษๆหน่อย
เชื่อไหมเชื่อไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วคิดว่าเชื่อไหม
เดี๋ยวจะสวดบอกกับพระ
รัตนาคุณโกหกอายุตัวเองเปล่า
ไม่ใช่ เป็นคนจริงในชีวิต
อายุเท่าไหร่อีกครั้งหนึ่ง
ไม่โกหก
อายุเท่าไหร่
นี่พี่โนดกำลังมา
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเองนะ
ก็ยี่สิบเศษ
บ้านย่า
จริงดิ
ๆจ้ะ
สิบหกย่างสิบเจ็ดเห็นไหมแม่อายุมันไม่ต่างกันเลย
เฮ้ยทำไมอายุคุณน้อยจังเลยอ่ะ
เนี่ยพี่โนดมาแล้ว
เอออายุไม่ต่างกันเลย
ทำไมอายุคุณน้อยจังเลยรัตนา
แอบแอบอยู่บริเวณบ้านนะพี่โนดจ๋า
รัตนา หน้าหน้าคุณเด็กมากเลยนะหน้าคุณนี่เด็กมากเลย
เหรอ พี่ก็ดีมากเลยนะลองดูโมฟี่อ่ะ
หน้ารัตนานี่สวยมากเลยนะ
<laughs> นี่ชมกันอย่างนี้
เดี๋ยวสักพักด่ากูอีก
พระย่อมรู้นะพูดอะไรกันพระย่อมรู้หนูรู้ชีวิตจริงในบ้าน
ในครัวฉากมันรอบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักด่ากูอีก
เขาบอกเขาเป็นนางพยาบาลนะคะคุณหมอ
ไม่ด่าใครแล้วพี่หนูเป็นคน
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักแกด่าฉันทั้งวัน
ดีนะ
จะพูดตลอดเขาเป็นนางพยาบาลไง
พี่โนด พี่โนดชีวิตจริง เป็นตำรวจ
ไม่ไม่
ชีวิตจริงนะเพื่อนพี่โนดมาบ้านกันเยอะเลย
คนอายุเท่าไหรเอาแน่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเศษ
ยี่สิบเศษ
ไม่ไม่เยอะหรอกพี่
แล้วแต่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 แล้วฟันน้ำนมเพิ่งร่วงใช่ไหมยังไม่ขึ้นใช่ไหม
มันหักมันหัก
ฟันแท้ยังไม่ขึ้นใช่ไหม
พี่จะถามอะไรหนูมากมายนะชีวิตจริงมีนะ
ทำไม
ดีแล้วพี่พี่โนดเขาคอยเขามีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
เป็นยังไงคะถึงทำไม่ได้
ก็มันเป็นเห็นเห็นอยู่เนี่ย
เขาว่าอะไร
เป็นเห็นเห็นอยู่เนี่ย
และแกเห็นว่าเป็นอะไร
ไอ้แกเห็นว่าเป็นอะไรล่ะ
แกเห็นว่าเขาพูดหยาบ
เออ
เป็นอะไรถามดิ
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
กินไม่ได้กินไม่ได้
กินไม่ได้
อะไรเขา
เป็นไข้หวัดหรือเปล่า ไม่ได้เป็น
เป็นอะไร
เขาไม่ได้เป็นแล้วก็สายหน้า
ก็ตอบไปดิ
ก็มึงไป
อย่ามาชี้นะ อย่ามาชี้
มาชี้ทำไมล่ะ
อย่ามาสั่งการอย่ามาบงการ
ความจริงมาแล้ว
อ่าถามดิ
ก็เขาตอบแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้เรื่องอ่ะถามไม่ตอบรู้เลยดิ เร็ว
กูจะเอาความจริง เป็นอะไรจ๊ะคะป้า เป็นอะไร
ก็เห็นเห็นอยู่กินไม่ได้อยู่โรงครัวก็เห็นกันทุกคนอยู่
คำว่าอะไร
กินไม่ได้ก็เห็นกันทุกคนอยู่
ไม่ ต้องพูดทำแบบแบบเสียงเขาด้วยไม่ใช่ไม่งั้นฉันฟังไม่รู้เรื่อง
ก็มึงฟังไม่รู้เรื่องช่างมึงสิ ชีวิตจริงอ่ะพี่โนดพี่ดนัยเดี๋ยวจะมาแล้ว
คุณก็ต้องตอบ ไม่ คุณก็ต้องตอบตามเสียงเขาเขาพูดว่าไงคุณก็ต้องตามเสียงเขาอาถามไหม
อะ เป็นอะไรป้า อะ เป็นอะไรคะ
ก็กินไม่ได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วก็เห็นอยู่
เขาว่าอะไร
กินไม่ได้ตั้งแต่ไหนอะไรก็เป็นเห็นอยู่
ต้องทำแบบเสียงเขา
มึงไม่ต้องมาพูดเลยกูเป็นหญิงพี่มีโนด
แล้วถามไหม
มึงต้องมาตั้งไหนก็ถามแล้วก็ตอบแล้ว
ถาม
ก็ถามแล้วก็ตอบแล้วว่า
แล้วต้องตอบตามเสียงเขาด้วย
โอ้ยอย่ามาบังคับอย่างนี้นะ
เขาทำเสียงคุณก็ต้องตอบแบบนั้น
เดี๋ยวชีวิตจริงจะมี
แล้ว
ป้าพูดดังๆเลยนะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นแบบไม่มีสติเหมือนเดิมนี
อ๋อนี่ไง
่
ว่าอะไร
ไม่มีสติเหมือนเดิม
ไม่ เสียงก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่
อ้าวเขาเขาพูดอย่างนี้นะ
คุณก็ต้องทำเสียงเหมือนเขาด้วย
กูกูเป็นคนละคนกันเนี่ย
แล้วตบปากเลย
ตอบสิ เดี๋ยว
เร็ว
เอาความจริงแล้ว
ถามไหม
ก็เขาตอบแล้วเนี่ย
ไม่ได้รู้คุณต้องทำเสียงเหมือนเขา
มึงไม่ต้องมาบังคับกูแล้ว
ไม่ต้องใครกัน
มาแล้วพี่โนดมา
ไม่มาเร็ว
เดี๋ยวกูจะให้พี่โนดมาแล้วความจริงก็มาแล้ว
เร็ว
เอาป้าตอบเสียงดังๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ เป็นยังไงบ้าง
ก็บอกไปแล้ว ก็เป็น
ว่าอะไร
เป็นมันไม่มีสติเหมือนเดิมนี่
นี่ไง นี่ไง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินคุณลองพูด
ไม่มีสติเหมือนเดิม
มันไม่ใช่เสียงเขามันเสียงคุณน่ะ
อ้าวก็กูพูดน่ะ
ทำไมพูดจา
โอ้โหอย่าตีนะ
ตีเลย
โอ้โห เป็นยังไง
ไอ้กุมาร รัตนา
มาโว้ย
เอกชัย
ครับผม
แม่เย็ด
อ้าวให้งง
อาชี หมอปลาจริงๆนะ มาเปล่า
ถือปืนมาด้วย
โลกครับผม